สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันเวลา สองทุ่มสาม นาทีนะคะ สองทุ่มสาม นาทีนะ เดี๋ยวโอเคเราเคลียร์แนวก่อนนะคะ เคลียร์แนวก่อนนะ ตีแนวรับแนวต้านกันนะคะ ตีแนวรับก่อนนะคะ แนวรับก่อน นี่เป็นโซนแนวรับนะคะ แนวรับที่เคยรับราคาไว้ได้นะ ตีเนื้อตีไส้นะคะ โอเค ตอนนี้เขาลงมาที่โซนแนวรับแล้วนะคะ ลงมาที่โซนแนวรับแล้ว วันนี้ มาทำงานแล้วนะคะ วันนี้มาทำงานแล้ว เทรดให้น้องใหม่ดูได้แค่ 4 วันนะคะ ปิมจะต้องกลับมาเทรด ปกติปิมแล้วนะคะ มาเทรดปกติปิมแล้วนะ วันนี้พามาดูทำงานนะคะ ว่าปิมทำงานยังไงนะคะ การเทรดคือการทำงานนะคะ ตัวนี้เป็นแนวเคยรับราคาได้นะคะ เคยนับราคาได้ ข้างบนเป็นแนวซ้อนนะ แนวซ้อนที่จะดีดเขาลงนะคะ โซนนี้ยังโซนลังเลและอันตรายด้วยนะคะ ต้องปล่อยก่อนนะ โซนนี้เป็นโซนที่ไม่ปลอดภัยนะคะ ไม่ปลอดภัย อ้าว ลงมาที่แนวรับแล้วนะคะ เดี๋ยวปิมจะตีแนวยอดเขานี้ไว้ด้วยนะ แนวรับเก่าเป็นแนวต้านใหม่ มีโอกาสที่จะมีแรงซื้อผลักเขาขึ้นได้นะคะ ต้องลงมาลึกๆอีกรอบหนึ่งนะ เห็นแล้วนะคะ มีรีเจ็คนะ ลงมาอีกไหม ไม่ลงมาแล้วนะคะ ไม่ลงมาแล้ว เขามาแตะตรงโซนนี้นะคะ โซนเนื้อของแนวต้านนะคะ เคยต้านราคาไว้ได้นะ สุดท้ายก็ โอเค ไม่ลงมานะคะ ไม่ลงมา ปล่อยก่อนนะคะ ปล่อยก่อน EJ นี่ต้องปล่อยนะคะ EJ นี่ต้องปล่อยเลย มาที่โซนแนวรับนะคะ แนวรับเก่าเป็นแนวต้านใหม่นะตอนนี้ รับเก่าเป็นต้านใหม่นะคะ ตราบใดที่เขายังไม่พ้นปลายไส้นี้ก็ซื้อขึ้นไม่ได้นะคะ มีความเสี่ยงนะ วันนี้ปิมทำงานเป็นจะกดไม้ละ 15 เหรียญนะคะ 15 เหรียญ โอเค แนวรับส่งขึ้นนะคะ เป็นโซนเส้นกริดด้วยนะ ที่ส่งเขาขึ้น ปล่อยเขาเลยนะคะ ปล่อยเขาเลย นี่น่าสนใจนะคะ น่าสนใจ ตอนนี้เขาโดนแนวรับ เก่า ดีดขึ้นอยู่นะคะ โซนเนื้อนี้นะคะ ที่ดีดเขาขึ้นนะ แต่ข้างบนมีแนวซ้อนมีโอกาสดีดเขาลงได้นะคะน่ากลัวอยู่เหมือนกันนะ โอ้ทะลุไปแล้วนะคะทะลุไปแล้วเยี่ยมสวยงาม ไปแล้วค่ะทะลุไปแล้วปล่อยเลยนะทะลุแบบนี้ต้องปล่อยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเรากดขึ้นต่อเนี่ยมีโอกาสเสี่ยงนะเพราะว่ายังไงเขาต้องกลับมายืนยันแนวนี้ก่อนนะคะแนวที่เขาเคยชนะไปได้แล้วก่อนนะคะ ยืนบนแนวนะคะยืนบนแนว อาจส่งเขียวขึ้นได้แต่ก็แนวซ้อนด้านบนรอดีดลงนะคะแนวซ้อนด้านบนอันตรายนะคะอันตราย รอดูแท่งนี้จบก่อนนะคะรอดูแท่งนี้จบก่อน แนวต้านเขาอยู่ด้านบนนะคะค่อนข้างไกลนะมีระยะให้กราฟวิ่งนะคะแนวต้านแนวรับเก่านะคะเป็นแนวต้านใหม่นะคะ ตรงนี้นะเป็นแนวต้านนะคะแนวต้าน ตอนนี้เขาชนะปลายไส้ไปแล้วนะคะชนะปลายไส้ไปแล้ว โดนเทลงมานะคะจากแนวซ้อนด้านบนนะ ลงมาลึกๆมีโอกาสซื้อขึ้นได้นะคะลงมาลึกๆมีโอกาสซื้อขึ้นได้นะตอนนี้ปิมมาดูพามาดูตอนพามาดูปิมทำงานแล้วนะคะชนะ2ไม้ติดหยุดแพ้2ไม้ติดหยุดนะคะ ค่อยๆดูนะคะไม่ต้องรีบนะ มีแนวต้านด้วยนะคะเดี๋ยวปิมตีแนวรับไว้ก่อนนะแนวรับ1 2 3นี้นะคะ โอเค ขึ้นไม่ถึงนะคะขึ้นไม่ถึง โอ้ แนวซ้อนนะแนวซ้อนที่ยังผลักกราฟอยู่นะคะตอนนี้ แนวซ้อนกำลังผลักเขาอยู่นะ ดีดขึ้นดีดลงนะคะต้องปล่อยก่อนนะคะต้องปล่อยก่อน ข้างบนเป็นแนวต้านนะคะเคยต้านราคาไว้ได้นะคะส่งแดงลง3แท่งนี้นะคะ ตอนนี้เขาพยายามที่จะขึ้นไปใหม่นะ ข้างบนเป็นแนวต้านนะคะแนวต้าน เส้นน้ำเงินที่ปิมตีไว้เป็นแนวต้านนะคะมีโอกาสต้านเขาและดีดเขาลงได้แนวซ้อนเยอะนะคะไม่ยุ่งนะ ตอนนี้แนวซ้อนนี้กำลังสู้กับเขาอยู่นะคะกำลังสู้กันอยู่ กำลังผลักกราฟลงอยู่นะคะกำลังผลักแท่งเทียนลงมีแรงขายเข้ามาในตลาดนะคะ ปล่อยก่อนนะคะปล่อยก่อน EG น่าเทรดสุดแล้วนะคะ เท่าที่ดูนะ เขาค่อนข้างจะเป็นแนวชัดเจนนะคะ รอดูค่ะ รอดู ตอนนี้เขายัง ปะทะกับแนวซ้อนอยู่นะคะ พยายามขึ้นแต่โดนแนวซ้อนผลักลงนะคะ แนวซ้อนโซนนี้นะคะ แนวซ้อนของแนวรับเก่านะคะ แนวรับเก่าเคยทิ้งไส้ 1 2 3 4 4 แท่งนี้นะ 5 แท่งนี้นะคะ เคยทิ้งไส้นะคะ รับเก่าตอนนี้ทำหน้าที่เป็นแนวต้านนะคะ กรอบไซด์เวย์พักตัวนะคะ พักตัวย่อยนะ พิมอยากให้เขาลงมา ล่างเลยนะคะ เดี๋ยวปรับปลายไส้นิดนึง อยากให้เขาลงมาล่างเลยนะ มีโอกาสซื้อขึ้นได้นะคะ ดูท่าแล้วน่าจะไม่ลงนะคะ ดูท่าแล้วน่าจะไม่ลง ลงมาไหม ลงมาโซนน้ำเงินอีกครั้งหนึ่งพิมมีโอกาสซื้อขึ้นเพราะว่ามีแนวของปลายไส้นี้ซึ่งมีแรงซื้อเข้านะคะ ลงมาก่อนนะ โอเค สอยไปนะคะ เดี๋ยวลุ้นกันนะคะ ว่าจะรอดไหมนะ ออเดอร์นี้นะคะ เดี๋ยวรอลุ้นกันค่ะ โอ้ น่ากลัวนะคะ น่ากลัว โดนเทจากเส้นกิจด้านบนนะคะ เห็นเส้น โดนเทมาจากโซนเส้นกิจด้านบนนะ ถ้าเขาเอาชนะเส้นกิจไปได้มีโอกาสที่จะมีแรงซื้อที่เส้นกิจเข้าและส่งเขาขึ้นนะคะ แต่กราฟแรงมากนะวันนี้ กราฟแรงมากจริงๆ 10 วิค่ะ จะรอดไหมนะคะ ลุ้นกันค่ะ ดูค่ะ ดูการดีดเขาค่ะ แรงจริงๆค่ะ โอเค ชนะไปนะคะ ออเดอร์นี้ ออเดอร์แรกนะคะ ออเดอร์แรก เดี๋ยวบิมเก็บภาพก่อนนะคะ โอเค ปิด doji นะคะ ปิด doji นะคะ ชนะไปนะคะสำหรับออเดอร์แรก นี่คือเป็นการเทรดที่ปิมทำงานนะคะ แบบทำงานเลยนะ ทำงานแบบนี้นะคะ ทำงานแบบนี้นะคะ ที่ผ่านมา 4 วันที่ผ่านมานี้คือพยายามเทรดให้มือใหม่ดูนะคะ ว่าอ่านกราฟอ่านยังไงอะไรยังไงนะคะ โดยกดไม้น้อยให้ดูนะคะ มีเงินน้อยก็ฝึกน้อยนะคะ มีเงินมากก็ขึ้นอยู่กับความเสี่ยงของเราว่าเรารับความเสี่ยงได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ ค่อยๆฝึกไปนะคะ ตอนนี้โลเขาเริ่มสูงขึ้นนะ โลเริ่มสูงขึ้น มีโอกาสขึ้นต่อได้นะคะ รอดูก่อนนะคะ หรือว่าจะโดนเทลงมาก็ไม่แน่ใจนะคะ เดี๋ยวลองตีก่อน มีโอกาสเทลงมานะคะ ปลายไส้นี้นะ ปลายไส้นี้ที่ดีดเขาอยู่ตอนนี้ ปล่อยแท่งนี้จบก่อนค่ะ ให้รู้ว่าเขาจะขึ้นหรือลงนะคะ เราก็อยากรู้เหมือนกันว่าเขาจะขึ้นหรือลง ตอนนี้วิ่งมาที่แนวรับนะคะ ซึ่งเป็นแนวต้านเก่านะ เคยต้านราคาไว้ได้นะคะ กรอบ sideway นะคะ กรอบ sideway แนวค่อนข้างแคบนะคะ แนวค่อนข้างแคบ วิ่งอยู่โซน ชั้นบนชั้นถัดมาแล้วนะคะ ชั้นถัดมาแล้ว ตอนนี้โดนแนว ต้านเก่า ต้าน1 ต้าน2นะคะ แล้วเทแดงลงเนี่ย โดนแนวต้านดีดอยู่นะคะ เขาปิดเหนือแนวด้วยนะคะ มีโอกาสซื้อขึ้นได้ แต่แนวซ้อนด้านบนก็รอดีดนะ เป็นแนวเส้นกิดนะคะ เขาลงมาลึกๆค่ะ ลงมาลึกๆ ลงมาลึกๆนะคะ ต้องลงมาลึกนะคะ ลงมาลึกแล้วก็มี reject นะ ถึงกล้าซื้อขึ้นนะคะ เพราะว่าข้างบนมีแนวซ้อนดีดเขาได้ เราต้องเข้าออเดอร์ที่ราคาเผื่อเขาจะดีดลงด้วยนะคะ เผื่อราคาขายเทลงมานะ ว้าว มาแนวรับนะคะ มาแนวรับ ส่งสวยเลย บอกแล้วว่า EG เนี่ยน่าเทรดสุดนะคะ โอเค เรารอ EG ดีกว่าเนาะ นอกนั้นยังไม่ค่อยเห็นแนวอะไรที่ชัดเจนนะคะ โดจิเยอะเรียงเลย นี่นะคะ มาที่แนวนี้นะคะ แนวนี้เป็นแนวต้านนะคะ เคยต้านราคาไว้ได้ ขึ้นมาโดนเทลงนะคะ ขึ้นมาเทสอีกรอบโดนเทลงนะ แนวต้านเก่ากลายเป็นแนวรับใหม่นะคะ เดี๋ยวปิมดูคู่เงินนี้ต่อ ปลายไส้นี้กลายเป็นแนวซ้อนแล้วนะคะ กลายเป็นแนวซ้อนแล้วนะ ที่จะดีดเขาลงนะ มีแรงขายนะคะ ต้องลงมาลึกๆนะคะ เป็นไปได้ลงมาเส้นกิจเลยก็ยิ่งดีนะคะ เส้นกิจเลย ตีแนวซ้อนล่างไว้รออีกแนวหนึ่งนะคะ ตีแนวซ้อนล่างไว้รออีกแนวหนึ่งเลยนะ รอแท่งนี้จบนะคะ กรอบไซด์เวย์ แนวต้านเก่าเป็นแนวรับใหม่นะคะ รอแท่งนี้จบนะคะ รอแท่งนี้จบ โอ้แรงขายมาแรงนะคะ แรงขายมาแรง มีเส้นกิจนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวปิมตีเส้นกิจไว้ให้ดูนะ เส้นกิจนี้เคยส่งเขียวขึ้นนะคะ มาแล้วมาแล้ว มาโซนของกรอบไซด์เวย์นี้แล้วนะคะ โซนล่างแล้วนะคะ ดีดขึ้นบ้างไหมเนี่ย มีดีดขึ้นนะคะ ลงมาถึงเส้นกิจปิมจะซื้อขึ้นนะคะ อ้าวไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วค่ะ มาถึงแนวรับก็ไปเรียบร้อย พยายามขึ้นมากเลยนะคะ พยายามขึ้นมากเลย นี่ก็โดนเทลงมาอย่างต่อเนื่องนะคะ โอเค ลงมาที่แนวนี้นะคะ แนวนี้เป็นแนวต้านนะคะ เคยเป็นแนวต้านเก่านะ ตอนนี้ทำที่เป็นแนวรับใหม่ ไม่รู้ว่ารอดไหมนะคะ ไม่รู้ว่ารอดไหม ไม่รู้ว่าจะรอดไหมนะคะ ออเดอร์นี้ จะมี reject ขึ้นไหมเนี่ย แต่ห่วงแนวนี้นะคะ mother bar นี้นะ มีแรงขายนะคะ จะดีดเขาลงนั่นแหละค่ะ กลัว ไหวไหม ไหวไหม โอ้โห เรากดข้ามแท่งด้วยค่ะ โอ้ my god <laughs> กดข้ามแท่งนะคะ เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว นิสากร กดข้ามแท่งนะคะ 1 นาทีค่ะ ลุ้นค่ะ ลุ้นค่ะ กรอบ sideway นะคะ กรอบ sideway กรอบ sideway เขายืนบนแนวน้ำเงินที่เราตีไว้พอดีเลยนะคะ แต่เขาขึ้นแรงมากก็จะโดนแนวด้านบนเทลงนะคะ นั่นคือความเสี่ยงนะคะ ลุ้นกันค่ะ อีก 25 วิค่ะ 25 วินะคะ กดข้ามแท่งนี้เสี่ยงสุดแล้วนะคะ กดข้ามแท่งนี้เสี่ยงสุดแล้วนะ ระวังกันด้วยนะคะ ทุกท่าน การกดข้ามแท่งเนี่ยนะคะ เสี่ยงมากๆเลยนะคะ ถ้าชนะแสดงว่าการคาดการณ์นี้ โดนน้ำเงินเทเห็นไหมคะ นี่คือแนวต้านนะคะ แนวต้าน โดนดีดลงนะ โดนดีดลง โอเค จบงานนะคะ 2 ไม้ติดหยุดนะคะ 2 ไม้ติดหยุด แล้วก็มาเจอ <laughs> กดข้ามแท่งด้วยนะคะ วันนี้จบงานไปนะคะ นี่คือการทำงานของปิมในแต่ละวันนะคะ จะประมาณนี้นะ เราค่อยๆเทรดไปเรื่อยๆนะคะ ค่อยๆเก็บประสบการณ์ไปเรื่อยๆนะคะ 2 ไม้ติดหยุดจบงานนะคะ วันนี้นะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ออเดอร์นี้ทำไมปิมซื้อขึ้นเนาะ ปิมอธิบายหรือยังเอ่ย เดี๋ยวรออธิบายอีกทีหนึ่งนะคะ แนวนี้เนี่ยเป็นแนวรับเก่า แนวต้านเก่านะคะ เคยขึ้นไปแล้วก็โดนเทลงมาเป็นแท่งแดง2แท่งนี้นะ สุดท้ายก็ยืนบนแนวนี้ได้นะคะ เขียวส่งขึ้นทะลุแนวนี้ไปแล้วนะคะ ทะลุแนวนี้ไปแล้ว เขาต้องกลับมายืนยันค่ะ โดยธรรมชาติเขาต้องกลับมายืนยัน ทะลุแนวสำคัญ แนวรับต้านสำคัญเนี่ย เป็นทั้งแนวรับทั้งแนวต้านที่สำคัญเนี่ยเขาย่อมขึ้นไปแล้วก็กลับมา test โซนนี้อีกทีหนึ่งนะคะ โดจินี้ test ถือว่า test นะคะ เขาลงมาที่แนวต้าน เคยเป็นแนวต้านเก่า ตอนนี้ทำหน้าที่เป็นแนวรับใหม่นะคะ เขาวิ่งลงมาแล้วโดนดีดขึ้นไป โดนแนวเนี้ยค่ะ แนวต้านเก่าเนี่ยดีดขึ้นไปนะคะ แล้วหลังจากนั้นเขาก็พยายามที่จะขึ้นแต่โดนแนวซ้อนนะคะ โซนแนวซ้อนนี้ดีดเขาลงนะคะ แนวซ้อนนะ แรงซื้อแรงขายเข้าที่ปลายไส้นะคะ แรงซื้อแรงขายเข้าที่ปลายไส้นะ ดังนั้นทุกปลายไส้นะคะ จะมีแรงซื้อหรือแรงขายอยู่ เราต้องสังเกตการวิ่งของเขาว่าแรงไหนจะชนะนะคะ แรงไหนเยอะนะคะ ถ้าตรงปลายไส้โซนแนวต้านก็ย่อมมีแรงขายรออยู่ เพราะว่าทุกคนอยากเก็งกำไรนะคะ ก็จะจ่อรอที่ราคาสูงสุดในไทม์ไลน์นั้นในช่วงเวลานั้น ก็รอขายนะคะ เลยส่งแดงลง นะคะ นี่คือจิตวิทยานะคะ จิตวิทยาของตลาดนะคะ เราอาจจะต้องมองเรื่องนี้ด้วยนะคะ ส่วนออเดอร์ก่อนที่พิมจะเข้าออเดอร์ไปนะคะ พิมมองเห็นแล้วล่ะว่าแท่งนี้เนี่ยพยายามลงมานะคะ แล้วเขามาสัมผัสเส้นของแนวรับนะคะ แนวต้านเก่าเป็นแนวรับใหม่นะคะ โซนนี้นะคะ เขามาสัมผัสแล้วก็เขาก็พยายามขึ้นนะคะ พิมเลยกดซื้อขึ้นไปแต่ด้านนะคะ ดันข้ามแท่งนะคะ ไม่ได้ดูเวลาดีๆนะ ก็เลยกดมาจบที่ไม้ที่2 แท่งที่2 แท่งถัดมาเป็นแท่งเขียวนะคะ โชคดีที่จบเขียวนะ โอเค เก็บกำไรไปนะคะ เก็บกำไรไปนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ค่อยๆเทรด ค่อยๆเก็บกำไรไป นะคะ ตามเป้าตามวินัยนะคะ ชนะ2ไม้ติดหยุดนะ บ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ